คำถามเดี๋ยวนะ น้องตี้หรือน้องนุ่น เจ้าตัวเจ้าของคำถามได้อยู่ในไลน์ไหมคะ
อยู่ค่ะพี่วัลล์ น้อง Patty
ให้น้องถามได้เลยนะคะ
น้อง Patty ถามเองเลยไหมคะ
ถามเลยก็ได้ค่ะ จะได้รู้
ค่ะ ค่ะค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะว่าไงคะ
ก็คือ กราบสาธุพ่อแม่ครูบาอาจารย์ค่ะ ก็คือพัดซื้อบ้านพร้อมกันสองหลัง จะเป็นอีกหลังหนึ่งจะเป็นหลังอาคารพาณิชย์ อีกหลังหนึ่งจะเป็นบ้านจัดสรรค่ะ แล้วทีนี้ มาช่วงหนึ่ง ที่แฟนพัดไม่สบายที่เกี่ยวกับเส้นเลือดนะคะ ก็พัดก็เป็นกังวลกลัวว่าจะโอ้ถ้าให้ผ่อนบ้านสองหลังหลังละ5 ล้าน6 ล้านอะไรอย่างนี้มันก็เหมือนจะลำบากอะไรอย่างเงี้ยพัดก็เลยเกิดความรู้สึกอยากขายหลังหนึ่งออกไป แต่ปกติพัดจะให้เช่าหลังอาคารพาณิชย์แต่ ก็โชคไม่ค่อยดีช่วงนี้บ้านมันจะว่างนานค่ะปกติจะว่างไม่นานแป๊บเดียวก็จะมีคนมาเช่าแต่ทีนี้ก็ว่างค่อนข้างจะนานแล้วเพื่อนบ้านที่เป็นอาคารพาณิชย์ที่ห้องติดๆกันอ่ะก็ว่างอีกสองห้องติดกันเหมือนกัน ปกติบ้านที่นั่นจะขายห้องหนึ่ง6.5 ล้าน 6.5 ล้านแล้วทีนี้มันเศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ค่อยดีเคยขายกัน6.5 ล้านเข้ามาต่อ5.8 ล้านยังไม่พากันขายจู่ๆหลังนั้นที่เขาซื้อไว้2.5 ล้านค่ะพี่วัลล์ไอ้6.5 ล้านน่ะสองหลังอ่ะเขาจะขายพร้อมกันเคยขาย6.5 ล้านเขาจะลดเหลือราคา4.5 ล้านขายพร้อมกัน9 ล้านอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยคิดว่าจะเป็นไปได้เหรอถ้าเราจะได้ขายเพราะว่าราคาจาก6 ล้านกว่าบาทลดเหลือลงมา4.5 ล้านเนี่ยค่อนข้างจะเป็นราคาที่ขาดทุนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่วัลล์ค่ะพิจารณาด้วยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าพัดจะได้ขายหรือจะให้เขาเช่าแล้วจะดีคะพัดก็อยากจะ อยากขอความเมตตาขอคำแนะนำค่ะ
ค่ะ สรุปแล้ว สงสัยเกี่ยวกับราคาบ้านแล้วก็การจะขายว่าตอนไหน แล้วก็ตอนนี้คือพยายามให้เช่าแล้ว พยายามขายแล้วแต่ มันยังไม่ถูกใจเรื่องราคาใช่ไหมคะ
อืมไม่มีทั้งคนแบบบ้านก็ยังไม่มีคนแม้มาเช่ายังไม่ติดต่อมาเลยปกติว่างไม่ถึงอาทิตย์ค่ะพี่วัลล์
อืม
แต่ตอนนี้ว่างมาประมาณ4-5 เดือนแล้วด้วยค่ะไม่เคยนานขนาดนี้เลยอาจจะเป็นเพราะว่าเราขึ้นบ้านขายด้วยให้เช่าด้วยหรือเปล่าปกติแป๊บเดียวก็มีคนมาเช่าแล้วค่ะ
อืม ช่วยบอกบ้านเลขที่ด้วยนะคะแล้วก็นึกว่าอยู่ตรงไหนลักษณะแบบไหน
บ้าน ค่ะ บ้านเลขที่48/1แต่ว่าอยู่ในย่านเจริญอยู่ค่ะอยู่ใกล้ๆบิ๊กซีค่ะบิ๊กซีอุบลค่ะ
ค่ะ ถ้างั้นพี่วัลล์ด้วยความที่มันเป็นเรื่องอจินไตยนะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่อง ที
บ้านจะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกค่ะพี่วัลล์
่ ค่ะ ถ้างั้นก็ขอถามเบื้องบนแล้วกันนะว่าสิ่งที่เราต้องการ
ค่ะ
ที่จะให้ท่านบอกขอความเมตตาท่านเอานะ แล้วก็อธิษฐานจิตถึงพ่อใหญ่ด้วยนะคะว่า ขอให้มีคำตอบที่ ลูกจะได้รู้แล้วก็จะได้ทำตามให้ถูกต้องตามที่เราตั้งใจปรารถนาที่เราจะได้ราคาเท่าไหร่นะคะ สาธุสาธุสาธุ อิติอิติอิติติเมตตาเมตตาเมตตาอิติอิติอิติติเมตตาเมตตาเมตตาอิติอิติอิติติเมตตาเมตตาเมตตา เจริญพรเจริญสุขเจริญธรรม พุทธบุตรนั้นต้องการ ที่จะให้มีรายได้เข้ามาคือมีเงินเข้ามาในชีวิตแต่ด้วยการที่ลูกนั้น อาจจะมีในเรื่องวิบากกรรมสะดุดจากการที่ชาติที่แล้ว ซึ่งลูกเองนั้น ไม่ชอบสิ่งที่เป็นลูกสะใภ้ และลูกสะใภ้ของลูกในชาติหนึ่งนั้น ต้องการที่จะทำให้เงินเข้ามาในชีวิตเพราะจะได้ขอเงินส่วนหนึ่งจากลูกชายลูกซึ่งเป็นสามีเพื่อจะเอาไปดูแลคุณพ่อคุณแม่และดูแลในเรื่องของความสำเร็จต่างๆที่เธออยากจะลงทุนเพราะด้วยความที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับแม่ของสามีและลูกสะใภ้ตรงนี้ทำให้ลูกนั้นรู้สึกว่าลูกสะใภ้คนนี้นิสัยไม่ค่อยดีมาแล้วมีแต่จะเอาจะเอาจะเอาลูกชายก็มีแต่เกรงใจมีแต่จะให้ช่วยเหลือ ด้วยความที่ลูกนั้นรู้สึก ถูกเบียดเบียนหลายครั้ง จึงมีความรู้สึกว่าลูกเอง ต้องขอให้ลูกชายนั้น ได้พาเมียออกไป นอกบ้านไปอยู่ข้างนอกจะได้ไม่ต้องมีเรื่องรบกวนกัน และในขณะที่ลูกนั้น ได้มีคำมั่นสัญญากับลูกชายว่าพาเมียไปอยู่ที่อื่นเถอะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะทะเลาะกัน เดี๋ยวแม่จะออกค่าเช่าบ้านตัวนี้ให้1 ปีให้หางานแล้วก็ให้เก็บเงินกันเอง แต่ไม่ให้อยู่ในบ้านหลังนี้ แต่จะออกค่าเช่าบ้านให้ ด้วยอาการไม่พอใจของลูกสะใภ้และตัวลูกเองนั้น เมื่อลูกสะใภ้แสดงกิริยาไม่ดีใส่ ลูกนั้น จึงเรียกว่าศิรยาจากนี้ไป ฉันจะไม่ช่วยอะไรเธออีก ต่อให้ลูกชายฉันเอาเธอ ฉันก็ไม่เอาเธออีกต่อไป สิ่งที่ลูกนั้นมีบันดาลโทสะทำให้สัจจะวาจาว่าจะช่วยเขาในการผ่อนบ้านเพื่อให้เขาได้ตั้งตัว ด้วยความที่ลูกสะใภ้ทะเลาะกับลูกนั้น ทำให้ลูกนั้นแทบจะตัดขาด ผู้ที่เป็นบุตรชาย พร้อมกับ ผิดสัญญาตรงที่ไม่ส่งเงินช่วยแม้แต่บาทเดียว ตรงนี้ลูกมีอายุของการที่เรียกว่าขัดเคืองและผิดสัญญาตรงนี้อยู่ถึง 9 เดือน ฉะนั้น เมื่อลูกนั้นต้องการในสิ่งที่เป็นค่าเช่าบ้านหรือในสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับบ้านให้ลูกไปแก้ไขคำมั่นสัญญาที่ลูกเคยทำบาปศิรยาซึ่งเป็นเหมือนลูกสะใภ้ด้วยอาการทะเลาะกันทำให้ลูกไม่รักษาสัจจวาจาที่จะช่วยเขา1 ปี จากนั้นศิรยา ต่อมาก็ได้เลิกกันกับลูกชายของลูก แต่ลูกก็กลับมาดูแลลูกชาย แต่ก็สาปแช่งกันในชาตินั้น และเธอเองนั้น ก็สาปแช่งว่า ต่อไป ถ้าเมื่อไหร่ที่เธอได้บ้านแล้วขอให้คนที่ทำให้เธอนั้น ได้ต้องระหดระเหออกจากบ้านของแม่ย่า ขอให้แม่ย่าคนนี้จงเป็นผู้ถ้ามีบ้านแล้วจะมีความเจ็บปวดใจจะต้องเป็นผู้ที่ไม่สามารถที่จะผ่อนบ้านจนเป็นอิสระ และเธอนั้น ก็ได้เลิกลากับลูก ของลูกไป โดยที่ลูกเองนั้นก็เกิดความรู้สึก ถ้าถามก็เหมือนไม่ชอบ ลูกสะใภ้คนนี้เลย แต่ต่อมาลูกก็ปฏิบัติธรรม จนกระทั่งลูกชายได้ไปแต่งงานกับอีกคนหนึ่ง และ เมื่อได้ถูกใจลูกแล้ว ลูกก็ลืมตรงนี้ไป โดยที่ความที่รู้สึกผิดตรงนี้ทำให้ลูกได้รับคำสาปแช่งหรือเรียกว่าเป็นคำ ที่ลูกสะใภ้คนนั้นได้มีการทะเลาะวิวาทและมีการที่เรียกว่าสาปแช่งให้ลูกนั้นจงเป็นผู้มีบ้านเมื่อไหร่หรือไม่มีบ้านก็ตาม ก็ขอให้รู้สึกยาก จนหรือเข็นใจไปตลอดนี่คือสิ่งที่ลูกนั้นพยายามแก้ไขตั้งแต่ชาตินั้นและพยายามที่จะล้างมลทินพยายามที่จะหาในเรื่องของการที่ทดแทนโดยการปฏิบัติธรรม และในชาตินี้ถ้าลูกนั้นแก้ไข ในสิ่งที่ขอโทษในความที่เป็นปมของวิบาก กรรมตรงนี้ได้ลูกก็จะเจอ บารมีธรรมของผู้ที่จะมาช่วยเหลือนั่นก็คือต่อไป เวลาที่ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิครั้งใดจุดธูปลงดิน16ดอกลูกรัก ให้หันไปทิศตะวันตกทางหน้าบ้านก็ไม่เป็นไร จากนั้นให้ขอขมาในสิ่งที่ลูกนั้น เคยทำให้ลูกสะใภ้ คนนี้ มีความที่เรียกว่าน้อยอกน้อยใจและสาปแช่งลูกไว้จึงขอถอดถอนคำสาปแช่งและส่งบุญไปให้เธอ พร้อมกับการที่ งวดแรก หรือแม้แต่การขายได้เงินก้อนแรก ให้ลูกนั้นแบ่งเงินสักนิดหนึ่ง ไปทำบุญให้กับเธอและก็ทำบุญให้กับสภาวกรรมที่มีบ้านแล้วทำให้ทะเลาะกันและทำให้ลูกนั้นต้องไล่คนคนหนึ่ง ซึ่งทำให้ต่อมาครอบครัวเขาแตกแยกก็คือลูกชายลูกก็กลับมาหาลูกแต่ต้องมาแต่งงานกับคนใหม่เพราะลูกนั้นไม่เอาคนเก่า และสิ่งที่ลูกนั้น ไม่รู้ว่า เขาคั่วพริก แล้วก็ใส่เกลือใส่พริกกระเทียมจนถึงบาตรที่แตกของพระ เอามาฝังอยู่ใกล้ๆกับบ้าน ทำให้ลูกนั้น ก็แก้ไขโดยการเอาพระไปสวดมนต์และไปแก้ไขในชาตินั้นลูกก็ไม่ได้ทุกข์ทรมาน แต่ด้วยผลกรรมเศษของกรรมตัวนี้ยังอยู่เพียงแต่ไม่มีใครบอกลูกว่า ผลจากการที่ลูกสะใภ้กับลูกนั้น ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งและมีการสาปแช่งกันแม้ในชาตินั้นลูกนั้นก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรแล้วเนื่องจากลูกชายได้สะใภ้คนใหม่ที่ถูกใจทำให้ลูกนั้นก็มีอาการแก้ไขมาตลอดเวลาชาตินี้เมื่อปฏิบัติธรรมแล้วให้ลูกนั้น ไปจัดการกับบ้านทั้งสองหลัง โดยการที่ ได้ขอขมากรรมและขอให้บ้านหลังนี้ จะขายจะเช่าเท่าไหร่ก็ได้ขอให้ลูกไปทำเรื่องการแก้ไขและนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม จนถึงการที่ลูกนั้น ต้องเอาสิ่งที่เรียกว่า น้ำสามสี น้ำสามสีให้วาง บนดิน และให้จุดธูป16ดอกว่าถ้าลูกนั้น เคยทำให้ใครสะดุดเรื่องการมีบ้านเคยทำให้ใครนั้นไม่มีรายได้เข้ามาที่มีสินค้าเกี่ยวกับบ้านใดๆก็ตามทุกชาติก็ตาม ลูกขออธิษฐานถอดถอน และลูกขอให้บ้านหลังนี้สองหลัง ของลูกจงมีผู้ที่เรียกว่าพระบิดาหรือทีมทูตสวรรค์ทีมผู้คุมกฎ นำคนดีๆมาจะเช่าหรือจะขายก็ขออยู่ในราคาที่ลูกพอใจ แค่นี้ลูกรัก และจากนั้นให้ใส่ชุดขาว ให้ใส่ชุดขาวอย่างน้อย นั่งสมาธิ ทั้งสองบ้าน พร้อมกับอัญเชิญลูกค้าที่มีในเรื่องของความที่เป็นลูกค้าที่ดีให้เข้ามา ทางหน้าบ้านและขอให้เขาอยู่ด้วยความสบายใจ ลูกก็สวดมนต์หรือเรียกว่านั่งสมาธิตรงนั้นสัก10 นาทีหันหน้าไปทางหน้าบ้าน หน้าบ้านจะเป็นทิศไหนไม่เป็นไร ขอให้ลูกตั้งใจทำจริงๆ จึงจะแก้กรรมที่จะต้องไม่มีลูกค้ามาถึง9 เดือน แต่ถ้าลูกแก้ได้บางครั้งแค่9 วันลูกก็จะมีลูกค้ามาจงทำตามที่พ่อแนะนำเพื่อการที่เรียกว่าถอดถอนอาถรรพ์บาปและการที่ลูกนั้นเคยมีเรื่องสาปแช่งต่อกัน รักลูกเจริญพรสาธุการลูกรัก สาธุ สาธุ สาธุ
น้อมกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ค่ะเข้าใจแล้วเนาะ
สาธุ
จ้ะ ทำตามนั้นนะจ้าพี่วันเอาใจช่วยนะ เดี๋ยวช่วยนั่งกรรมฐานช่วยด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะขอบพระคุณค่ะ